ใครที่เกิดราศีมิถุนราศีกรกฎราศีธนูแล้วก็ราศีมังกรทั้ง4ราศีนี้จงฟังให้ดีนะครับก่อนอื่นช่วยผมกดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้ผมสักนิดหนึ่ง เอาละครับใครเกิด4ราศีนี้ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ดาวหนี้หรือว่าดาวเกี่ยวกับลูกหนี้เนี่ยนะครับที่เป็นมนุษย์เป็นคนเนี่ยนะครับถือว่าตกอยู่ในอริของคุณเป็นในเรื่องของหนี้สินอาจจะนะครับหนีหายลูกหนี้ช่วงนี้คุณต้องเกาะติดเขาให้ดีใครที่เป็นหนี้สินคุณใครที่เป็นหนี้บุญคุณกับคุณเกาะติดให้ดีนะครับเขาอาจจะหนีหายเขาอาจจะปลีกตัวออกจากคุณหรืออาจจะติดต่อค่อนข้างยากในช่วงนี้คุณลองดูได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลิสต์เลยนะครับรายชื่อคนที่เป็นหนี้คุณนะครับแล้วก็พูดคุยกับเขาบ่อยๆไปหาเขาไปพบเจอเขาสักนิดหนึ่งนะครับและทุกอย่างจะคลี่คลายไปในเร็ววันนี้นะครับ คนทั้ง4ราศีนี้ขอให้โชคดีนะครับ